เดี๋ยวเรามาฟัง ระบบเสียงรถแห่ข้าวหอมนะครับ คันนี้ใหญ่มากจริง ใหญ่จริงๆฮะ
Wi-Fi รหัสอะไร Wi-Fi รหัสอะไรนะพี่
รหัสอะไรพี่ไวไฟ
085เหรอ
เน็ตตอกสายเจ็ด
085
194
194 7852
<laughs> ลืมรหัส Wi-Fi ตอนนี้ทำข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยครับดีเลย์ตู้เบสเรียบร้อยครับหน้าหลังเหลือแต่เสียงกลางด้านหลังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทุกท่านมาฟังด้านหน้าก่อนแล้วกัน12 ล้อใหญ่มากครับคันนี้ เวทีก็ใหญ่นะครับผม เวทีสไลด์ออกมานะจริงๆต้องเปิด ด้านบนด้วยนะครับ ทำได้สวยครับ ไปจอดเล่นนี่จบเลยคันนี้ครับ ตู้เบสเป็น BV 70นะครับ ดอกลำโพง21 นิ้วตูมตามนะครับ ก็คือทั้งคันเนี่ยดอกตูมตามหมดเลย power เป็นของ Neotech ทั้งหมดครับ มาฟังด้านหน้าดูก่อนแล้วกัน
โอ้มาลุก โดงไง เนียงเอ้ยแดนบางอังกุย ทะเนมาลุก โดงเอ้ย เนียงเอ้ยแดนบางอังกุ ละบาง โอนาอังกุยเอ้ยอดงุยเนื้อเนียง จำสรายชนำ เอ้ยมารู้ โอ้สโรกาแก้วเอ้ย จำสราย ชนำเง เอ้ยมารู้ บางตรเซ สโรมัด เนียงเอ้ยบัดดะนอกันโต บางตรเซ สโรมัด เนียงเอ้ยบัดดะนอกันโต อ้อยดาลาสไร โอนาสไรเนียงเอ้ยชนะมาโรกนอเนียง ชนะมวยจุก เอ้ยคณี โอ้ตรุกาแก้วเอ้ยชนะมวยจุก เอ้ยบาง โท รม มะพร้าวเอ้ยสามเชยที่พี่ นั่งคอย โท รม มะพร้าวเอ้ย สามเชยที่พี่ นั่งคอย ง่วงเหงา หาวแล้วเงือกลอย พี่คอยยายแม่ ไม่เห็นมา ได้ร่มมะพร้ ววิวา พี่รอควันตา ไม่มา เสียที พี่เขียนจดหมาย หลายลัก ฝากคำรักกับแม่พระคงคี พี่เขียนจดหมาย หลายลัก ฝากคำรักกับแม่พระคงคี ใหญ่เล่า สาวไม่มา เสียทีเนื้อเดียง ชีวิตพี่แทบ มาลาย จะรอจนสิ้นลมตาย กับหัวใจ ไร้เงา แม่นาง โอ้บอบ
โอ้เสียงดีมากเลยครับผม
พี่มิตรเดี๋ยวมีรถเข้าออกพี่
โอ้เสียมิตรครับเสียมิตร
นู่นลงล่างก็ได้
โอ้
เอ้าพี่มิตรลงล่างก็ได้สวัสดีครับ
โอ้ขายตู้ลำโพงจนมีฟอร์จูเนอร์ครับพี่น้องครับว่าธรรมดาเลยนี่ โอ้
พี่มิตร Light and Sound นะครับ สุดยอดเลยครับ
มาทำระบบให้คันนี้ครับเหลือแต่ จูนเสียงกลางด้านหลังนะครับเดี๋ยวค่อยฟังกันตอนหลังนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือให้ฟังด้านหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ delay ของตู้เบสก็พร้อมกันหน้าหลังนะครับ เหลือแค่ทำเสียงกลางหลังแล้วก็ ด้านข้างนะครับ จอดเล่นนะครับ เดี๋ยวค่อยฟัง อีกคลิปถัดไปแล้วกันครับ กับรถแห่ข้าวหอม มิวสิก ผมลืมมิวสิกตลอดเลยอะสวยครับคันนี้ใหญ่มากครับใหญ่มากใหญ่มาก
Power M นิวโอเทค
เนี่ย ใหญ่จริงครับ12ล้อคันนี้นะฮะ